สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน พบกับนิทานฝันหวานบ้านอวบอ้วน วันนี้จะไปฟังตอนอะไรกันนั้น ไปลุ้นกันเลยค่ะ นิทานวันนี้ที่แม่เกดจะเล่าให้เด็กๆทุกคนฟังก็คือเรื่อง นุ่มนิ่มกระต่ายน้อยผู้สุภาพ พร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยค่ะทุกคน ในป่ากว้างใหญ่ มีกระต่ายน้อยชื่อว่านุ่มนิ่ม เธอเป็นที่รักของเพื่อนๆ เพราะไม่ว่าใครจะเจอเธอ เธอก็จะทักทายด้วยรอยยิ้มหวานและคำพูดที่ไพเราะเสมอ สวัสดีจ้าคุณผีเสื้อ นุ่มนิ่มกล่าวทักทายอย่างอ่อนโยน เพื่อนสนิทของนุ่มนิ่มก็คือกะปิด กระรอกตัวน้อยจอมพลัง เขาทั้งว่องไวและสนุกสนาน แต่บางครั้งเขาก็รีบร้อนซะจนลืมพูดจาไพเราะไปบ้าง หลีกทางหน่อย กะปิดร้องตะโกนขณะวิ่งแซงเพื่อนๆไปอย่างรวดเร็ว วันหนึ่ง คุณลุงนกฮูกผู้ใจดีได้ประกาศข่าวดี ครอบครัวคุณลุงหมีใจดีเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ พวกเขาจะจัดงานเลี้ยงต้อนรับกันที่ลานน้ำตกนะ สัตว์ทุกตัวดีใจมากและตื่นเต้นสุดๆที่จะได้พบกับเพื่อนใหม่ ที่งานเลี้ยง นุ่มนิ่มเดินเข้าไปหาครอบครัวคุณหมีอย่างนอบน้อม สวัสดีค่ะคุณหมี หนูชื่อนุ่มนิ่ม ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ เธอกล่าวพร้อมกับมอบตะกร้าผลไม้เล็กๆให้ แต่กะปิดกลับวิ่งพรวดไปที่โต๊ะอาหารทันที เขาหยิบลูกโอ๊กชิ้นใหญ่ที่สุดไป โดยที่ไม่พูดอะไร และยังเผลอชนน้องหมีตัวเล็กจนเกือบล้ม อ้ออ้อน้องหมีตัวเล็กร้องเบาๆ นุ่มนิ่มรีบเข้าไปพยุงน้องหมี ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เธอกล่าวอย่างห่วงใย แล้วหันไปมองกะปิดที่กำลังกินลูกโอ๊กอย่างเอร็ดอร่อย โดยไม่สนใจใคร คุณลุงนกฮูกเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขาจึงเรียกเด็กๆมารวมกัน และเล่าเรื่องคำพูดวิเศษ คำว่าขอโทษ คำว่าขอบคุณ และคำว่าขออนุญาต ซึ่งเป็นเหมือนกุญแจที่จะเปิดประตูหัวใจของเพื่อนๆทุกคนได้ กระปิดนึกถึงตอนที่เขาชนน้องหมี แล้วเกิดรู้สึกผิดขึ้นมา เขาจึงรวบรวมความกล้าเดินเข้าไปหาน้องหมี เมื่อกี้ฉันขอโทษนะ เขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อยๆ น้องหมีได้ยินดังนั้นก็ยิ้มกว้าง แล้วบอกไปว่า ไม่เป็นไรเลย เรามาแบ่งลูกโอ๊กกันไหม น้องหมีตอบอย่างใจดี กะปิดรู้สึกดีใจมากๆที่เพื่อนใหม่ไม่โกรธเขา ตั้งแต่นั้นมา กะปิดก็กลายเป็นกระรอกที่สุภาพที่สุดในป่า เขาเรียนรู้ที่จะรู้จักการพูดจาไพเราะและมีน้ำใจ ไม่เพียงทำให้เพื่อนๆมีความสุขเท่านั้น แต่ยังทำให้ตัวของเขาเองมีความสุขไปด้วย ป่าแห่งนี้จึงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและมิตรภาพที่แสนอบอุ่น ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องนิทานเด็กฝันหวานบ้านอวบอ้วนของพวกเราด้วยนะคะ